ชุด นี่มฤคทายวันมันมีขาเหมือน ครูเก่งมากหน้าตาแบบนี้ภาพนี้สวยมากเลย ลึกไปเลย น้องครู เยี่ยมมากแต่พรุ่งนี้ถ้าเนี้ยบกว่านี้นะเจ๋งเป้งไปเลยนะครับนะ
มันไม่เหลือ ชื่อมันไม่เหลือ เลขมันโดน
นี่แปรงสีฟันอันใหญ่ขนาดนี้ เป็นโคมไฟโคมไฟเนี้ยของใครครับ อ๋อพี่มา พรุ่งนี้ต้องทำให้ได้เรื่องนะเพราะว่าถนัดเรื่องอย่างนี้นะครับงั้นพรุ่งนี้ใช้กับเพื่อนๆจะต้องได้ดี
อันนี้ผมไม่ได้เห็น
คนนี้ใครดีกว่าคนนี้ อ๋อ นี่เพลินเอง งั้นคนนี้ใคร แล้วผมสีม่วงนี่ใคร
พี่มาเขาจองผมสีน้ำเงินนะคะที่เป็นผู้ชายใช่ ทำไมได้ผมใส่ผม
แอบเก่งมาก
ของใคร แข่งวิ่งกัน
คนนี้ใครคนนี้ใคร ครูแปมเหรอ
รู้สึกยังไงบ้าง
สบายดี
หัวล้าน
ว้าว
สวยอ่ะของพี่กาย กายพี่กายของกาย
เขาเป็นแฝดหรือว่ายังไงหรือเป็นง่อยหรือมี จับอย่างนี้เหรอจับได้เหรอ กกแขนโอบอยู่อย่างนี้ใช่ไหม
พี่กายกับพี่โจ๊ก
อ๋อคนนี้ครูโจ๊กหรืออันนี้โจ๊ก เขาผมสั้นเห็นไหม
จริงอ่ะพี่โจ๊กชอบพี่กายพี่กายชอบพี่โจ๊ก
เองถามจริงๆชอบพี่เอื้องเหรอ หยุดหน้าแดงเพราะว่าพี่เอื้องก็หน้าซีดไปหมดแล้ว น้ำฝนเก่งมากนะลูกอันเนี้ยใช้ได้เลย เอาเลือกว่า จะเอาสุขภัณฑ์แบบไหนไปใช้ที่บ้านเอง หยุดก่อน เดี๋ยวคุณแหลมบอกก่อน เล่าให้ฟังได้
ชอบทำคนหันหลังแล้วก็ชอบวาดหน้าตาแล้วก็ต้องทำชี้ไปชี้มา
นี่ครบแล้วเหรอ มีหลายคนเอาออกมาดูยังลูก ถ้าเอาภาพนี้นะครับ เราจะมีพื้นกระเบื้องเป็นทองคำที่สวยงาม พร้อมเครื่องเล่นแผ่นเสียงหนึ่งอัน ส่วน ถ้าทุกคนเลือกห้องน้ำห้องนี้ จะได้คุณแหลมไปเช็ดทำความสะอาดทุกวันเลย หยุดก่อนแต่ถ้าเลือกห้องขวามือจะได้ครูนัท ไปคอยเช็ดล้างห้อง รู้ละ เดี๋ยวตัดสิน สมมุติว่าเอาที่เรียนฟังสมมติว่าพี่เอื้องเขาสร้างบ้านใช่ไหม แล้วอีกอยากเอาห้องน้ำไหนให้พี่เอื้อง อันไหน อันที่หนึ่งเหรอ อันที่สามแต่เปลี่ยน จากคุณนั้นเป็นอีกที่ไปแล้ว ฟังเรื่องมีสาระหน่อย มันยังอยู่ลูกแต่ว่ามันดำที่ปีไปแล้วอ่ะ ไม่ใช่เห็นลูก เพราะว่า นึกง่ายๆเวลาเราเป็นแผลใช่ไหมแล้วพอใกล้ๆหายแผลเป็นก็จะเป็นสีมันจะคล้ำๆไปเรื่อยๆแล้วบางทีก็กลายเป็นสีดำ นะครับอันนี้ก็เหมือนกันคล้ายๆกัน ทีนั้น น้ำด้าน้ำกระดูกปูนที่เรากินไปเรื่อยๆนะครับ มันก็ทำให้เนื้อส่วนตรงนั้นเนี่ยมันตายไปเรื่อยๆก็จะยุ่ยไปนะครับแต่ ชิ้นอันนี้ก็ยังอยู่เลยเห็นไหม นะครับแต่อันนี้เปิดมาก็จะมีกลิ่นเหมือนกันเพราะว่ามันก็จะเริ่มเน่าแล้วนะครับ นะแต่นี่ยังเป็นสีชมพูอยู่เลยนะ
แปลว่าเนื้อไก่สด
อย่าเสียงดังมากอย่า นะครับอย่าเล่นกัน รุนแรงมากเกินไปนะครับแล้วก็พูดจาให้สุภาพ เพราะว่าบ้านคริสเตียนเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของพระผู้เป็นเจ้าตามศาสนา โปรเตสแตนต์ของเขานะครับเราก็ต้องเคารพพื้นที่ด้วย นะครับ หล่อที่สุดได้แก่ หล่อที่สุดได้แก่ เจ๋งเป้ง หันไปสวมมงกุฎให้ ขณะที่สวมมงกุฎทำท่ารอ นี่เป็นสัญลักษณ์ของอัศวิน อัศวิน เนี่ยอัศวินเนี่ย ต้องมีความตั้งใจ แล้วก็ปรับปรุงตัวเองในการทำงานอยู่สม่ำเสมอทุกวัน ดาบอัศวิน ให้กับผู้ตั้งใจได้แก่ เด็กชาย แกง ต้องว่าอัศวินต้องย่อเข่าอย่างนี้ มงกุฎสำหรับผู้ที่ทำงานตั้งใจ สวย แล้วก็เสร็จเร็วที่สุดได้แก่ อยากได้มงกุฎแต่ไม่อยากได้สวยแบบนั้นนะใช่ไหม ใส่ทำไม
<laughs>
เอาคนที่หล่อสุดมาก่อนเร็ว ขอเชิญผู้ได้รับรางวัลมาหน้าเวที เอาคน เอาฟัง คนหล่อสุดหอมแก้มคนสวยสุดก่อน
เด็กๆกำลังออกไปเล่นเกม ล่าสม กลุ่มที่เหลือนั่งรอก่อน เดี๋ยววันนี้เรามีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆเล่นเป็นเกมล่าสมบัติ โดยการตามหาคุณครูพี่เลี้ยง พร้อมยังปูน พร้อมเปล่า เอ้ยซีซีจะวิ่งหนีคนแรกอะสิ กลุ่มหนึ่งพร้อมยังจับมือไว้ กลุ่มหนึ่งเริ่มออกเดินทางแล้วค่ะมีร้องไห้เล็กน้อยกลัวผีหลอก เป็นกลุ่มที่เท่าไหร่คะ
ที่สอง
จะออกไปแล้วทุกคนหน้าตาสดชื่น เจ๋งสู้ไหมครับ หล่นแล้วไฟฉายหล่นแล้ว กติกาของเราคือมือห้ามหลุด มือห้ามหลุดนะเจ๋ง เจ๋งครับ เจ๋งครับเจ๋งเจ๋งเป็นสุดหล่อได้มงกุฎด้วยต้องดูแลพี่ซอนเน่รู้ไหมครับ
ขอใส่รองเท้าก่อนได้ไหมเหรอ
ได้ครับใส่สิ
คนแบบน้องกินนะ เจ๊อย่าปล่อยมือดิอะไรปล่อยได้
กลุ่มสองสู้ไหม
สู้
เจ๋งสู้ไหม
สู้
เจ๋งดูแลพี่ซอนเน่ได้ไหมครับ เยี่ยมมากไปเลยครับ
ไปโรงอาหารก่อนเลยนะ โรงอาหารมันสุดโรงอาหารก็เราจะต้องไปโรงอาหาร เจอกับแหมเลยห้องน้ำกรีมาแต่ไกลเลยอ่ะ แล้วตำรวจดึงไปด้วย
เป็นไรเกิดอะไรขึ้น
มือจมหมดเลย
ฮะ
เสียงอะไรไม่รู้หล่นลงมาเจอของพี่ทุกกลุ่มเลย
ใคร
กลุ่มหนึ่ง
เหรอเจอพี่ทุกกลุ่มแล้วเหรอ
เจอใต้เก้าอี้แล้วก็เจอหลังรถ
หาเจอแล้วเหรอ
เจอหมดเลยเจอพี่หมดเลยทุกกลุ่ม
เป็นไรอ่ะ
ขาแพง
เจ็บตูด ทำไมถึงเจ็บล่ะครับ
มีเพื่อนไปชนแล้วหนูก็ล้มลง
อะไรครับ
มีเพื่อนชนหนูแล้วหนูก็ล้มลง
ล้มเหรอครับไหนเดี๋ยวคุณครูดูให้มาลูก เด็กๆกลับมาเล่นเกมอีกครั้งค่ะแต่คราวนี้แทนที่จะไปทีละกลุ่มเราไปหมดเลย พร้อมยังพร้อมยัง ศิลปะแหลมคม พร้อมไหม อ่ะเชิญ
ไปหาพี่เลี้ยงเอา